มากินเฝออยู่ที่ตลาดเมืองแสนเนาะ ตอนเที่ยงอากาศก็ฮ้อนฮ้อน เฝอก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตนแต่ก็แซ่บแซ่บเฝอ บ่รู้ว่าเป็นนำหิวข้าวบ่เนาะ เฝอเจ้าเก่า กินประจำอยู่ในตลาดเมืองแสนเนาะ ถ้วยละสิบห้าพันกีบ เพิ่นก็ให้หลายเด้พี่น้อง ให้หลายทั้งเฝอแล้วก็มีผักแกล้มเนาะ มีน้ำเย็นเย็นกิน น้ำซุปนี่แซ่บแรงเนาะ นัว หวาน หอม โอ้ย กินไปแล้วมาเบิ่งย้อนหลังก็อยากนำเดะ